ใส่เสื้อชุดนี้สวยกว่า
หึ
ชุดเมื่อเช้าเยอะเลยถ่ายออกมาสนสดใส
อ้วน
มันเหมือนมาเที่ยวทะเล
ตอนแรกว่าจะเอา ตอนแรกว่าจะเอาสีสีมันมีสีฟ้าสีเขียวหนูชอบสีฟ้ามากกว่านะแต่หนูเห็นแม่ออกแนวส้มๆกันไงหนูเลยเอามาด้วยอืมมันได้อะ
คิดด้วยนะพรุ่งนี้เรือออกกี่โมงตอนเช้าอ่ะ
ดูอยู่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวถามเขาหนูจะดูที่ไหน
เที่ยวแรกอะเจ็ดโมงเช้าแม่ดูในโทรทัศน์อะ
อืมเดี๋ยวจะเดี๋ยวตาตัก
หกโมงครึ่งเรามาเลย
เดี๋ยวตาตักพาไป
อืมพรุ่งนี้ตาสั่งขับมาส่ง ตรงเกาะล้าน
ทำไมอ่ะ
เราจะไม่ต้องขับมาเราไม่รู้จะจอดตรงไหนนี่ลูก
ไม่รู้เรือที่ไหนอ่ะ
แหลมบาลีไฮล่ะ เราขับมา
เอาใจเย็น
เราไม่มีที่จอด บอกเอาพริกเม็ดเดียว
อร่อยนะใช้ได้
คราวที่แล้วอ่ะสองเม็ดอ่ะ
อร่อย
ที่ที่ที่อันนั้นจำได้ไหมลูก
อืม
กินไปกินมาโอ้โหเผ็ดจะตาย
อร่อยอยู่บางแสนเนี่ย
รอเลยอันนี้ด้วย
ไม่ไอ้นี่บางแสนอร่อยกว่า
เหรอ
แม่ว่าอร่อยกว่ารสชาติแต่มันเผ็ด
เป็นที่ไหนเป็นที่ไหน
อันเนี้ยไม่เผ็ดแต่บางแสนนะเผ็ด
อิ่ม
เอออย่างนี้ work หน่อยแม่งตอนบางแสนแล้วว่าเบียดร้อน
แอนนี่ไม่เอาอย่างเดียวเลย
ไม่เอาอะไร
ต้องไปเกาะล้านไม่งั้นไม่เอา
หนูจำผิดไงหนูรู้ว่าเป็นบางแสนจำผิดว่าตอนนั้นไปบางแสนไม่ใช่พัทยาวัวใหญ่เลย
ไม่ใครโทรวะ อ๋อแก
แม่โดนแจ้งการแน่ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาขอให้เรื่องผ่านเรื่องวีซ่าผ่าน
อะไรนะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาขอให้เรื่องวีซ่าผ่าน
อืม ก็เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปไหว้
ได้เที่ยวอย่างมีความสุขเลย
อืม
เดี๋ยวกลับจาก
กลับจากอะไร
กลับจากเนี่ยไปวัดใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวแม่จะพานี่ไปไหว้พระ แต่ว่าวันศุกร์หนูทำงานนี่ ไปเสาร์อาทิตย์ไหว้หลวงพ่อโตวัดระฆัง อันนี้ยังไม่เคยไปเลย เนี่ยเจอผัดอันนี้แม่ประทับใจเลยอร่อย
อืม เวิร์ก
คนใหญ่ไม่มีที่จอนะ
จอดในวัดนะไม่มีอะ
วัดเล็กนิดเดียวนะไม่ใหญ่นะอิ่มแล้ววะนี่เก็บกินคืนนี้เหรอเบา
ฮะ
เดี๋ยวไปเก็บไว้กินคืนนี้
ได้
สองร้อยแปดสิบ
เพราะเดี๋ยวกินไปกินปูเป็นไม่ไหวอ่ะ
แต่มันก็คุ้มราคาไง
อืมอืมโอเคอืมโอเค
นี่ร้อยหนึ่งนี่ร้อยแปดสิบ
ไม่มีใครลงน้ำเลยลุง
แต่ว่าเราก็มาถึงนี่เราก็อุดหนุนเขา
อืม
ใช่ไหม
แดดแบบนี้ใครจะเล่น
แม่ชนแล้ว แม่แม่ชนทุกวันแล้ว
พรุ่งนี้ลุงโดน
ดูดูทาง
ถ้าลุงว่ายน้ำไม่ไหวหนูไปช่วย
ทางโดนหลายอย่าง
หนูช่วยแม่ไม่ไหว ถ้าเป็นตะคริวทำไง
ทำไง
ลอยตัว
เอายกขาขึ้นมา หนูเคยเป็นตะคริวไม่ใช่ขาชาในน้ำในสระน้ำ
โอ้